เดี๋ยวเราจะมาร่วมกันย้อนรำลึกนะครับวันวานวันเก่าๆที่แสนหวานของพี่โสพลของเราหรือป๋าโส หรือฉายาพ่อเอวหวาน
ตะวันสายโด่งถึงแถวหน้ามาอนามัยคนเจ็บคนป่วยคนไข้ที่มารอหน้าหมอทุกวัน คนเจ็บคนป่วยคนไข้ที่มารอ หมออนามัยเข้ามาสาย นายกรัฐมนตรี วันอาทิตย์ก็เปิดดูบ้างสินโยบายที่เขาว่าประชาชนต้องมาก่อนประชาชนต้องมาก่อนยายยายเป็นประชาชนต้องมาก่อนหมอนะไม่ใช่ว่าหมอมาก่อนประชาชนเข้าใจไหมยาย
ว่ายนายกเพิ่นว่าจังซั่นอีหลีบ่คุณหมอโอ้ยคันจังซั่นยายก็ขอโทษขออภัยต่อไปนี้ยายสิลุกมาตั้งแต่ตีห้าพุ่นละซอยสนองนโยบายนายกรูปหล่อของเฮาเนาะคุณหมอเนาะ
ขอเรียนเชิญคุณ ด้วยความรักอาลัยใจคะนึง สายสัมพันธ์ฟันฝ่า ผ่านขวากหนามอุปสรรคหนักหน่วงมา ด้วยศรัทธาด้วยความหวังกำลังใจ นามผู้นี้คือโสพลมุสิกะ เสียสละเพื่อมวลชนคนอาสา เป็นแบบอย่าง
เป็นโอกาสที่ดีนะคะที่พวกเราชาวแก่งคอยทุกท่าน ได้มาร่วมแสดงมุทิตาจิตกับพี่โสพล ซึ่งเราดูจากสไลด์ เมื่อสักครู่เราจะทำให้ให้เราทราบว่านะคะพี่โสพลเป็นที่รักใคร่ของทุกๆคนนะคะ
ครับก็ ผมรู้สึก ไม่ได้เสียใจนะฮะแต่ก็เสียดายที่พี่โส ได้ ทำงานมากับแก่งคอยนะฮะรู้สึกว่าตลอดชีวิตราชการอยู่ที่แก่งคอยตลอดนะฮะก็รู้สึกว่าพี่โสมีความภาคเพียรแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีนะฮะ
ให้ย้อนรำลึกนึกถึงสมัยจบ จบม หกอะไรประมาณมศห้าประมาณนี้ จะมีการลงลายเซ็นนะ ไว้ที่ระลึกด้วย
โอ้โห หล่อสมัด ป๋าอยาก
เท่นะครับ
ป๋าอยากนาน
ใส่เลยค่ะ ใส่เลย ใส่เลย
อยากได้ไปใช่ไหมไม่ใส่ป๊อกเข้ามาอีก จัดทรงให้ดูดีหน่อย เออให้แจ็คออก
เออนี่อะไรนี่โซนแล้วเนี่ยเออมาแล้วมา
โอ้ย
ไม่มี
หน้าคนใหม่ไปสิ
พ่อใหญ่บัณฑิตและครอบครัวนะครับ
อันนี้จะมีโชว์นะครับจะมีโชว์
สายผู้ใหญ่บ้าน
อันนี้ทีมอะไรเนี่ย มีบ้างมานาน ที่จริงแล้วเราเป็นครั้งแรกเลย ไม่รู้กฎเกณฑ์อะไรเลย
ทำเวลาเขาแก้ตัว
เต็มร้อยหรือเปล่า ตั้งนานแล้วเอง เอาทีมที่มาสุดท้ายนะ
ครับรถเสียรถเสีย รถเสีย
มีความสุข คือที่ประการสำคัญที่สุดคือ เราอยู่ด้วยกันเนี่ย
การก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ารถ เจ้าของรถคือใครนะครับ เพราะว่าเรารู้แต่หมายเลขทะเบียนนะครับ ที่จดไว้นี่แต่หมายเลขทะเบียนเท่านั้นนะครับ เราจะไม่รู้เลยว่ารถคือ ถ้าเจ้าของไม่มานะครับโปรดทราบนะครับ นับหนึ่งถึงสามนะครับ เสร็จกรรมการนะครับ จุดห้าคะแนนครับ
เลขที่ออกนะครับ ทะเบียนนะครับเราจะบอกทะเบียนนะครับ เราไม่เราจำจำชื่อเจ้าของรถไม่ได้
เจ้าของรถไม่ได้นะครับ
ขึ้นต้นด้วยกจะก
กอไก่
กไก่นะครับ
ตามด้วยตามด้วยตัวอักษรต่อไปคือ
อ่าตามด้วยตัวอักษรที่ศรีรัตน์ชอบตีครับ ก็ไม่ได้นะ เมียนะไม่ยอมรายงานตัวแต่สามีรีบรายงานนะครับ
เจ้าของบอกว่าเกมที่ให้จดชื่อต้นไม้นะครับเห็นพี่ลีวนอยู่สองรอบครับวิ่งไปกับชะอมครับเขตสิบสองชะอมวิ่งนะครับจดชื่อต้นไม้ให้หมดนะครับ
ไม่ไม่ไม่รู้นึกนึกว่าจะไม่มีชีวิตรอดมานี่แล้วพี่ลี
เอาพี่ชาติลองอ้อมหน่อยดิ
พิชาติมอบไปแล้ว แก เมียติ๊บเยอะมาแล้ว
ของฝากถูกใจป๋านะครับป๋าอ่านแล้วบอกร้องโอ้ยเลยครับ
อาเชิญเรียนเชิญหัวหน้าครับ
ตัดกันตรงนี้นะครับเพราะว่าที่หนึ่งกับที่สองนะครับ
จริงๆคันนี้เติมแก๊สไม่น่าได้เนาะ พันสองนะครับ เพราะว่าสามร้อยไปมอบให้กับหินซ้อน
เอามองมองกล้องหน่อยครับ